โอ้พลาดบ่ได้พี่น้อง มาตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาดบ้านกลางนี่พลาดบ่ได้คือร้านขายไข่ลูกแบบลูกคักๆนะครับ หรือว่าเป็นไข่เข้านะครับ หรือจะเป็นไข่ลูกเป็ดไม่ยังกันนะแคบหมูบ่โอ้ชิมดูบ่โอ้ยขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อโอ้โหห้างขายสิ้นขายดีขนาดเนาะขายขนาดนักเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเนื้อเราสดเนาะย้อยเนาะอืมมีหวายบ่กำลังปอกหวายบ่ฮะโอ้กำลังปอกหวายเนาะครับพี่น้องครับบ่าวเตอพาพี่น้องมาหาอย่างเลาะนะครับ ตลาดนัดบ้านหนาดบ้านกลางครับ ซึ่งนี่เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ คือโซนชั้นบนครับพี่น้องจะเป็นโซนชั้นบนก็คือในหมู่บ้านนะครับเลาะไปตามถนนนี้เลยนะครับ พี่น้อง ของกินเด้เป็นยังไงครับนี่มาเบิ่งดูนี่นี่ของกินก็สิมีอู้พี่น้องอันนี้แมงมันเด้อันนี้แมงมันเด้นี่พี่น้องหากินยากครับแมงมันนี่สงสัยสิเป็นแมงมันขั่วอันนี้แมงจิ้งหรีดน้อยนะครับอืมแมงแคงเออเออเพิ่นเอามาขายนี่คักๆตัวพี่น้องนี่ของกินของอยากเนาะหรือผู้ใดต้องการพวกผักนะครับเอาไปปลูกก็ได้นี่เออผักอีตู้พี่น้องเอาไปปลูกก็ได้หรือเขาจะไปกินเองไปเฮ็ดเฮ็ดกินเลยก็ได้ครับพี่น้องเนาะทางพี่ก็สิเป็นพวกบักกล้วยนะบักกล้วยผักอาหารการกินนะพี่น้องครบเลย ตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาดบ้านกลางครับเช้าวันอังคารพี่น้องมาพี่น้องก็ได้เห็นรถแล้วครับนี่ทางผมก็ไก่ดำบ่นะไก่ดำไก่ดำไก่ดำตัวละสองร้อยครับไก่ดำนะอืมครับโอ้บักกล้วยเนี่ยมาคักแท้ฮะซื้อมากินกันนะบักกล้วยนี่วีเท่าไหร่แม่นี่มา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 ยี่สิบบาทพี่น้องเอาบักกล้วยมาไปกินจังหน่อยก่อน
อันนี้มันเอาอะไรไหน
เนี่ย
ย่าง
ไหนล่ะบักกล้วยเล็บมือนางพี่น้องเอ้ย <laughs> อาหารเพื่อสุขภาพครับโอ้ได้อย่างเมื่อกินแบกปืนเมื่อบ่ได้เลย <laughs> คันห่มเนาะเออสวัสดีครับโอ้แม่เฒ่าย้อยพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าย้อยเนาะอืมมีหวายบ่กำลังปอกหวายบ่ฮะโอ้กำลังปอกหวายเนาะขายได้ไหนหวายฮะ
หวายห้าสิบบาทร้อยบาท
แล้วแต่ห้าสิบบาทร้อยบาทปลานางพี่น้องปลานางนี่ปลานางไอ้นี่ปลานางปลาเสื่อมแมงกีนูนใหญ่ปลากดเราก็อยากเบิดอะไรพี่น้องเราขายดีนะมาบ่ทันบ่าวเตอหามาบ่ทันพี่น้องเลยโอ้ขายดีคักแน่อยู่อันนี้ครับไก่บ้านครับนี่ไก่บ้านตัวละร้อยพี่น้องไก่บ้านตัวละร้อยเออไก่พันไข่บ่โอ้ไก่พันไข่เลยอันนั้นเป็นหยังกันนะแคบหมูบ่โอ้พุ่นน่ะนั่นน่ะแคบหมูพี่น้องโอ้ชิมดูบ่โอ้ยขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อบ่าวเตอสิกัดได้อยู่บ่ล่ะนี่ฮะ
แคบหมูบ้านกลางด้วยค่ะ
แคบหมูบ้านกลางว่าซั่นโอ้ โอ้แซ่บเผยฮะ อืม อืม ครับครับครับขอบคุณครับ อืม ต้องกินซุปพี่น้องลาบก้อย อืม
ชิมน้ำกินน้ำ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ นี่ใส่หมูตันพี่น้อง อืม อืมอืม ใส่ตันพี่น้องมาเบิ่ง ใส่ตันใส่อั่ว ไส้อั่ว นี่ไส้ตันพี่น้อง ไส้ตัน ไส้ตันไส้ตัน โอ้คักขนาด ยอดยอดยอดมาเลยพี่น้องมาหาย่างเลาะเบิ่ง แนวอยู่แนวกิน โอ้ห้านขายสิ้นขายดีขนาดเนาะ ตั้งแต่มา ตั้งแต่มากินซอยจุสวัสดีครับบา
ยูทูบนี่ขายวันละสองสามตัวเลย
ขายขนาดนักเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเนื้อเราสดเนาะ
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว รอบสองแล้วครับ
โอ้โหรอบสองแหละพี่น้องเอ้ย จะเอามารอบสองอะไรนี่นะอ๋อขอให้ขายดีแบบนี้ตลอดไปเลยเด้อ ครับผม เดี๋ยวเขาจะมาจุกันอีกเฮา
นัดมาเลยนัดมาเลย
<laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ
ตอนนี้พักนี่มาแล้ว
พักพักพี่น้อง
จ้า
อืม
ตอนนี้พักแน่
โอ้ขนาดปลาปลาน้อยอ่ะเป็น โอ้เด็กการเด็กการพี่น้องของอยู่ของกินบ้านเฮาเนี่ยคักคัก บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังพี่น้องเลย อืมของกินของอยากมีของไส้ของสวยนี่ หมอนเหมือนมีหมดละนะครับถุงเท้าถุงเท้านี่มาเลยครับพี่น้องครับมาตลาดนัด เลือกซื้อเอาเลยอยากได้หยังอืม คันห่มก็มีนี่ มันจังบ่ฮ้อนแดด บักกูด น่องเมีย อืมน่องแบบต้มก็มีเนาะเห็นบ่ บักนาวก็มีถุงละเก้าบาทพี่น้องเลย แล้วห้านนี้ก็เป็นห้าน อาหารอีสานบ้านเฮาครับอาหารลาวๆของกินแบบป่าๆบ้านๆนะครับนี่พี่น้อง แม่อีหยังนี่แม่นี่
สาร
นอสารบ่นี่บ่อืมขาดเท่าไหร่นอสารเฮา ห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ย แมงกิโลนี่ห้าสิบจานน้อยนี่ห้าสิบจานใหญ่นี่ร้อยนี่ผมว่า คือกันแมงแคงคือกันคันจานน้อยนี่ห้าสิบอืมคันจานใหญ่น่ะร้อย อันนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดปวกบ่นี่ โอ้เฮ็ดเพาะเนาะ <laughs>
บนไข่ แพงๆนั่นน่ะล่ะ
เฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะพี่น้องเฮ็ดเพาะ เออแม่ละแห้งเว้าคักเฮ็ดบ่อนขายแพงๆหานะเพราะฉะนั้นเฮ็ดเพาะครับกำลังราคาแพงกำลังเป็นราคาช่วงนี้เฮ็ดเพาะ อืม หอยครับนี่หอยขี้กระต่าย ไปต้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเจียวแซ่บๆเว้ยไปละ เอ้ยมันคือไปคือ ปลาตัวนั้นแข็งแห้งครับพี่น้องครับผู้ใดมาซื้อตอนนี้นะผมว่า กินแล้วสุขภาพดีครับเพราะว่าปลามันแข็งแห้ง อืม ส่วนอันนี้เป็นอาหารอีสานครับ หมอน้อยนะครับ หรือว่าวุ้นเนาะแม่นบ่เนาะ วุ้นธรรมชาติครับกินแล้วดีต่อสุขภาพ ผู้ใด ว่าง่ายๆว่าท้องผูกบ่อยๆนะครับอาหารไม่ค่อยย่อยนะครับกินหมอน้อยเข้าไปนะครับนะกระเพาะอาหารนี่สิดีเลย มันเป็นยาเย็นเนาะแม่เนาะแม่นบ่
จ้า
แม่มักอยู่บ่นี่
มากแล้วแม่ก็ซื้ออยู่นี่
อ้า ตอนละสามบาทเนาะ
จ้า
นี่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 ตอนละสามบาทนี่พี่น้องบักใหญ่เลยพี่น้องไอ้นี่นี่ จั๊วเข้าไปนี่เนาะ อ่ะเมื่อเนี่ยบีบทุงกินเลยผมสมัยยังน้อย <laughs> โอ้กินกับข้าวก็ได้เลยพี่น้องไอ้แซ่บได้
แม่จะไปกินกับข้าว
ไม่อย่างอันนี้คือพักกันมุมมัมมุมมัมอยู่แท้นี้ โอ้เลือกกุ้งบ่อืมขายดีเนาะมื้อนี้ อาหารทะเลครับพี่น้องครับอาหารทะเล เป็นกุ้งเป็นกั้งเป็นอย่างไรครับครบหมดทุกอย่างครับอยู่นี่ พี่น้องมาเลย บ่ผิดหวังครับนี่มึงกับผู้สาวกำลังเลือกกุ้งพี่น้องว้ายคุณนะ สงสัยจะเอาไปก้อยนะครับเป็น <laughs> ก้อยกุ้ง <laughs> อืม โอ้พลาดบ่ได้พี่น้อง มาตลาดนัดไทยลาวบ้านนาบ้านกลางนี่พลาดบ่ได้คือร้านขายไข่ ร้านขายไข่ ลูกพี่น้องนี่ตลาดนัดบ้านนาบ้านกลางของคุณพ่อคุณแม่คนนี้นะ มาอุดหนุนได้เลยครับพี่น้องนี่ ผู้ใดมักไข่ลูกแบบลูกคักๆนะครับหรือว่าเป็นไข่เข้านะครับหรือจะเป็นไข่ลูกเป็ด ได้เลยอยู่นี่ครับมีครบเบิดนะพี่น้องเลย อันนี้เป็นไข่ลูกนี่ครับนี่ ไข่ลูกแบบเป็นโตนะครับนี่ใส่น้ำจิ้มแซ่บๆถุงเท่าไหร่นี่พ่อนี่ ถุงละเศร้าบาทพี่น้องเอ้ยนี่เบิ้งถุงบักใหญ่นี่พี่น้องมาแวะซื้อได้เลยเด้อครับเด้อ บ่ผิดหวังแห้งผู้ใดมักแบบ เหม็นๆ สั่งเพิ่นได้เดี๋ยวเพิ่นจัดให้ <laughs> ผู้เฒ่าหามักได้เออแบบเหม็นๆหาโอ้ยผู้เฒ่านี่
ไข่เป็ดไปชิมเบิ่ง
พยานแล้วก็พ่อ
ไข่ไข่เป็ดไปชิม
โอ้ครับผม นี่ครับพ่อโอ้ยขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับให้ไข่เป็ดไปซิมอีกพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปซิมเบิ่งว่า รสชาติไข่เป็ดตอนที่เพิ่นให้เฮาซิมนี่สิเป็นจังได แล้วเฮามาเว้ากันพี่น้องเนาะ เข้ามาในซอยนี้นะครับก็สิเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่ พี่น้องเพิ่นขึ้นมาขายเครื่องขายของก็สิเป็นพวกประเภทเนื้อนะครับพี่น้องครับ เนื้อวัวนะครับ ปลาทูนะครับ เนื้อหมูนะครับนี่พี่น้องนี่ย่างมานี่เขาจะเห็นเลย นะประเภทอาหารทั่วไปดอกครับอันนี้ครับนี่ อย่างเนื้อหมูนี่ครับนี่มึงดูนี่ ขายดีครับเจ้านี่ เพราะว่าตาสั่งเล่านี่เราสิเฮ็ดตาสั่งแบบ แข็งๆนะใส่เข้าไปนี่โอ้ได้หลายนะกลับมือเฮือนนี่เนาะ กลับมือเฮือนไปสั่งเบิ่งนี่เฮาซื้อเฮาซื้อโลหนึ่งกลับมือเฮือนไปสั่งเบิ่งเลยโลสองขีดสามขีดไปได้ สร้างเป็นยังวะตาสั่งเราเนี่ยต้องเอาไปซ่อมเด้ <laughs> เออ
ลูกค้าหลายโพส
เออลูกค้ามันหลาย ฮะ ไปอยู่ได้ คักอยู่คักอยู่เมื่อวานนี่กันเลย โอ้ยคักอีหลีเมื่อวานเฮ็ดคักเฮ็ดเนี่ย นี่แหละครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศตลาดนัดนะครับไทยลาว บ้านนาดบ้านกลางครับพี่น้องบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบนะครับพาพี่น้องมาหาเลาะจนตลาดแตกไปเลยทีเดียวครับ เอาติดตามกันครับพี่น้องอดใจรออีกจังหน่อยบ่นานเกินรอครับกดไลค์กดแชร์เอาไว้ เดี๋ยวเขาสิไปบุกทางเมืองลาว บุกทางตลาดไกลๆนะครับ ช่องจอมบ่ ช่องเมกบ่หรือตลาดใสที่มันมีเอาสิพากันไปให้ได้ครับพี่น้อง บ่มีรถไปก็สินั่งรถสายทางไปกันแล้วพี่น้องเอ๋ยเด้อจังพ่อกันใหม่ครับอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจกกินนัวปะโลงโปงเปงจวดสวัสดีครับ อืม